ควันออกปากแล้วเฮ้ยได้อะไรเออเออว่าไงวะเออให้ดูมันด้วยมันเล่นยังไงมึงดูไอ้ซะไอ้ไอ้อะไรวะไอ้ไอ้ไอ้ขอเสียงปรบมือเลยครับ เออ เออเดี๋ยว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 เมื่อกี้เรียกมันเนี่ยชื่อจริงมันชื่อมันชื่ออะไรนะมันเองเองก็ชื่ออะไรชื่ออะไร
ตั้นครับ
ตั้นเหรอเวลาเล่นสตันเขาเรียกชื่ออะไร
จังไรครับ
จังไรครับ ไอ้นี่เพื่อนคู่หูกันครับเวลาเล่นสตันชื่ออะไรครับ
เสนียดครับ
เสนียดและจังไรครับ แม่งไปอยู่ด้วยกันเลยกูไม่เกี่ยวอ่ะเฮ้ยแซ่ฮ่าแซ่โอ้ยเฮ้ย
เออเออ เออ
เฮ้ยอย่าไปโดนสาวอินเดียนข้างหน้านะห่วงแล้วอ้าวโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห
เออเออเออ
พลังเหลือเฟือ
ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเนี่ยตีแซ่ดังด้วยปลายสายของเขานะครับ
อาเชิญ ขึ้นมารอเลยหลานกู
มาแล้วสาวน้อยอเมริกันสไตล์
นี่เดี๋ยวดูเขาโชว์ปืนนะครับโชว์บ่วงบาทนะคนเนี้ย <laughs> โชว์จนหลับแล้วว่ะ
งานนี้นะครับเป็น ที่สุดของประเทศไทยแล้วนะครับเฮียชุน
ชุดนี้ไม่เคยโชว์พี่อ๋อยเลยปีนี้โชว์
ที่สุดประเทศไทยแล้วครับชุดนี้
อ่ะสาวๆเรียบร้อยหน่อยอย่าพยายามเดินยืนเกาตูดนะลูกนะ
ไม่เป็นไรถ้ามันคันก็เกาเถอะลูก
<laughs> อย่าเด็กครับโอ้ผมไม่เป็นไรมีเป็นฝูงกันที่บ้านเป็นฟาร์มเป็นเล้า
แย่เด็กนะอย่าเอาไป แย่หลังเด็กนะ
งาน อ่ะขอซาวเลยครับ
อ้าวสนุกกับทีมแดนโชว์ครับ
ในสไตล์เพลงโหครับยอดริงครับกับคาวบอยยุดา ใครที่อยู่นะครับก็ได้ดูของดีครับที่นี่ที่เดียว ของเขาใหญ่แสดงที่นี่ที่เดียวครับ
ขอบคุณ ซี เอช Promotion ขอเสียงตบมืออีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ
ครับผม
ซี เอช Promotion ครับ
นี่คือทีม line dance อันดับหนึ่งของประเทศไทยและระดับต้นๆของเอเชียนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สุดยอดครับที่ท่านจะได้ชมครับในค่ำคืนนี้ วันนี้เป็นการต้อนรับปีใหม่ที่สวยสดงดงาม ทุกปีเจอกับทีมงานเราที่นี่นะ ฮัชชา งานใหญ่ๆปีหน้าครับเข้าของมาของเราทุกสัปดาห์เราตัดเหลือเพียงสัปดาห์ละหนึ่งวันไม่ศุกร์ก็เสาร์ ไม่ไหวครับเหนื่อยบางสัปดาห์ผมโชว์สามวันห้าที่นะ เสียงยังไม่มาจนเดี๋ยวนี้ ส่วนงานใหญ่ผมยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่โรงตาชีวิตเก่าปากทางสายสี่ เป็นคาวบอยไนท์กับคาราบาวครั้งที่หก นะครับพี่ดามขี่ม้าขึ้นเวทีดามดัชกรนะครับพระเอกดาวร้ายตลอดกาล ปีนี้จะปิดสตันด้วยการ ดาวร้ายสองดวงกับพระเอกสองคนพี่แอดคาราบาวกับดาวดัชกร จะโผล่มาปิดงานด้วยการยิงสตันล่วงเป็นใบไม้ร่วงเลยนะครับ งานเดียวของประเทศไทยที่จะทำได้ครับซีเฮโรชั่นคือผมครับอัศ วิน Cowboy Night ครั้งที่หกครับ จัดไปเมื่องานสนามหลวงสองยี่แปดผมเป็นเจ้าของงานนะฮะสี่เวทียี่แปดที่ผ่านมาครับ หาเรื่องเสียเงินแท้ๆเลย Cowboy Night and Bike Week นะฮะผสมผสานกัน ขอเสียงมือกับเพลงแรกใน track ที่สองกับคาวบอยยูเดน ต่อด้วยเพลงที่มันๆครับหลายท่านก็ได้ฟังมันแล้วกับจอห์นเฟอร์กตี้ซีซีอาร์